สวัสดีครับวันนี้ก็มายกล่องให้ปลูกหญ้าให้น้องสุพจน์นะครับผมนะครับผม นี่ครับ นู่นนะครับน้องสุพจน์นะครับผม นี่ครับจะซูมให้ดูครับ เออเออนู่นครับ ยังยกล่องอยู่นะครับผม เพื่อจะได้ปลูกหญ้าให้น้องสุพจน์นะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผม นู่นน้องสุพจน์เข้าไปอีกแล้ว เอ้าน้องสุพจน์หายแล้ว ตอนนี้น้องสุพจน์ก็หายแล้วนะครับ โอ้น้องสุพจน์อยู่ไหนเนาะ พจน์ พจน์ครับ นู่นนะครับออกมาแล้วครับผม นี่ครับ นู่น โอ้โหโอ้โหโอ้โหทำไรเนาะลูก ดูครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอ้ย ดูครับน้องสุพจน์ทำไรเนาะ อ๋อสายโยกครับ มารู้เป็นไรครับวันนี้ น่าจะได้ยินเสียงรถไถนะครับ นี่นะครับ เพื่อจะยกล่อง ปลูกหญ้าให้น้องสุพจน์นะครับ เพื่อน้องสุพจน์จะได้ ปลูกไว้เพื่อจะได้กินข้างหน้านะครับผมเพราะช่วงนี้ช่วงฝนตกก็ต้องรีบทำ รีบปลูกหญ้าไว้ให้น้องสุพจน์นะครับผม นี่นะครับดูครับน้องสุพจน์ได้ยินเสียงไม่ได้เลยนู่นไปเข้าไปอีกแล้ว เข้าไปอีกแล้ว นู่นครับโอ้โหโอ้โหทำไรเนาะอยู่ในป่านั่น โอ้โห นู่นนะครับ วันนี้เดี๋ยวก็ตอนเย็นๆพ่อควานก็จะพาลงน้ำมูลนะครับประมาณ บ่ายสามกว่าๆนะครับผม พาน้องสุพจน์ไปอาบน้ำมูลนะครับผม นี่นะครับ น่าจะตื่นรถไถนะครับ ดูครับ <laughs> ทำอะไรอยู่เนาะอยู่ข้างในนั่นกูกลางกูกลางอยู่นะ โอ้โหครับดูครับดูต้นไม้ดูครับโอ้โหน่ากลัวมากครับ โอ้โหโอ้โหเอ้ย เออออกมาอีกแล้วดูครับออกมาแล้ว โอ้โหโอ้โอ้โอ้ ดูครับ จะมาโผล่มาเยี่ยมก่อนนะครับ เอาเข้าไปอีกแล้ว นี่นะครับ นู่นครับ อันนี้คือจะมาปลูกหญ้าให้น้องสุพจน์นะครับผม มายกล่องไว้ก่อนนะครับ ก็ปลูกได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผม นี่นะครับ แต่น้องสุพจน์ไม่ยอมออกมาจาก ป่าเลยนะครับตอนนี้ น่าจะตื่นรถนะครับรถไถนะครับผม นู่นครับ นี่นะครับโอ้ร้องโออาโออาอยู่แต่ในป่าเลยครับ เออ สังเกตดีๆนะครับต้นไม้จะสะเทือนนะครับ ดูนะครับผม ต้นไม้จะสะเทือนนิดหนึ่งนะครับ น้องสุพจน์ทำอะไรอยู่นั่นนะ นี่ครับอืม เออเออออกมาแล้วไม่ยอมออกมาครับ ดูครับ นี่นะครับจะพาไปดูแรกนะครับผม ตัวควันก็ไม่กล้าเข้านะตอนนี้นะครับ โอ้ครับโอ้โอ้โอ้ทำอะไรน้องโอ้ โอ้ โอ้ ดูนะครับ น้องสุพจน์ทำอะไรเนาะ ไหนเนาะน้องสุพจน์เนาะ นี่ครับสายโยกของเราครับน้องสุพจน์นะครับผม นี่ครับ ดูครับ หลักฐานนะครับผมหักหมดเลยต้นไม้นะครับ <laughs> อือหือ น่าจะตื่นรถนะครับ คือให้เอารถไถมายกล่องปลูกหญ้านะครับ แต่เป็นร่องนะครับผม เพื่อจะได้ปลูกหญ้าให้น้องสุพจน์นะครับผม อืมพอเห็นพี่ควานก็ ทำมันโยก เมื่อกี้เล่นแบบเต็มที่เลยนะครับแม่แม่ครับ โอ้ครับ อากาศร้อนมากครับ อืม ตอนนี้น้องสุพจน์ก็ยืนโยกรออย่างเดียว เดี๋ยวจะพาลงไปเล่นน้ำมูลนะลูก ประมาณบ่ายสามกว่านะครับผมจะพาน้อง ไปเล่นน้ำมูลนะครับผม นี่ครับ ตื่นรถ ตื่นรถครับ เอาเอาเอา เอาเอาทำไรน้อง เอา โอ้โอ้โหโอ้โห ดูเล่นนะครับ พดครับ พด โอ้เครื่องใส่เลยครับดูครับอากาศร้อน แม่ๆนะครับผม อากาศร้อนเขาจะโมโหอย่างนี้นะครับดูครับ นี่นะครับ ดูนะครับ <coughs> ถึงว่าเขาโมโหอย่างนี้ควานก็เข้าไม่ได้นะครับ นี่ครับ ไม่กล้าเข้าเลยนะครับผม อากาศมันร้อนครับ ควานก็ต้องรีบโถก่อนครับนี่ครับ นี่ครับ ต้องถอยก่อนนะครับ ต้องให้เขาใจเย็นก่อนนะครับ ถึงเข้าได้นะครับผม น้องสุพจน์ขี้ดื้อ สายโยก สายโยน โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูครับ น้องสุพจน์ เอาเอา เอา ดูทำ ถ้าลงน้ำมนต์เดี๋ยว จะได้ถ่ายวิดีโอให้ดูอีก ครั้งนะครับผม แต่ตอนนี้มาดู ที่ปลูกหญ้าก่อนนะครับนี่ครับ เพื่อปลูกหญ้าไว้ให้น้องสุพจน์ นะครับผม ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับผมเลยต้องรีบ ปลูกไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้โอ้โหโอ้โห โอ้โห น้องสุพจน์เล่นใหญ่เลยตอนนี้ดูต้นไม้นะครับ เทือนหมดเลยดูครับ โยกทีเดียว ใจเย็นๆลูกเดี๋ยวพ่อพาลงน้ำ ไปลงน้ำมูลเลย วันนี้ นี่นะครับ อากาศร้อนน่าจะหงุดหงิดมากนะครับตอนนี้ <laughs> น้องสุพจน์ของเรา โอ้โหโอ้โหดูครับดูแค่ต้นไม้นะครับ ตุ่ม เออ ดูนะครับ แรงของน้องสุพจน์ อืม ฝากกดไลค์กดแชร์น้องสุพจน์ด้วยนะครับฝากติดตามน้องสุพจน์ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะครับประมาณสามโมงครึ่ง จะพาน้องสุพจน์ไปอาบน้ำมูลนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ